สวัสดีครับจัดส่งลูกค้านะครับวินเจลนะฮะบัสเตอร์นะครับโอ้โหน่าสนใจนะครับรุ่นนี้ก็ประหยัดด้วยไม่แพงด้วยนะฮะความแรง200กว่าด้วย M4A1 นะฮะจะเป็น V รุ่น V8 เนาะอันนี้ก็สภาพตามกล่องนะฮะจากโรงงาน <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเนาะที่เขามาแต่ที่เราโฆษณาแนะนำลูกค้าจะเป็นกระบอกนี้เป็นรุ่นนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะทำการนี้ดอทก็น่าจะมีไฟนะเนี่ย มีไฟนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับปกตินะครับผมนี่ก็ทำงานปกตินะนี่ก็นะครับที่ตามที่รีวิวแล้วกันเนาะที่ผมจะทำการแค่ว่าระบบยิงนะฮะนี่มีแมกกาซีนให้นะครับผม นี่ลูกให้เขาให้มา2เลยนะปกติให้อันเดียวนะ <laughs> ผมไม่เอาออกนะครับแต่ให้มา2กับ2นะฮะ ก็ลูกค้าได้พิเศษไปเลยเนาะ นี่มีแว่นตาให้ด้วยนะครับผมป้องกันสายตานี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ มีแบตเตอรี่เนาะ2เซลล์ แล้วมีกล่องใส่ให้ด้วยมีครบอะครับผมครบทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวเราจัดส่งไปตามนี้เลยครับผม ก็น่าเล่นนะครับปืนเจลครบทุกอย่างนะฮะ พร้อมเล่นเลยแล้วก็ราคาก็ประหยัดด้วยไม่แพงเลยอันนี้ก็ผมทดสอบแค่นั่นหน่อยนะฮะ นี่ก็ล็อกได้จริงด้วยนะฮะ ล็อกได้เลยนะฮะประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนเนาะ ก็มันต้องไปชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะฮะผมเล่นก็ ถ้าเข้าใจเล่นผมว่ามันก็โอเคถ้าลูกติดหรือยิงไม่ออกก็ต้องเอาไม้อะไรออกก่อนเนาะ นะครับออกสุดคือบางทีลูกมันตันได้นะฮะต้องอยู่ที่ลูกเนาะการปั่นขึ้นไปนะฮะของไฟฟ้าเขาเนี่ยนี่ผมก็ทำการทดสอบยิง นะครับ ใส่แบตแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะถือว่าโอเคนะฮะ ผ่านนะครับผม เดี๋ยวผมจัดส่งให้ทันทีนะครับผม ก็แบตเตอรี่ก็ต้องชาร์จให้เต็มก่อนเล่นนะฮะแล้วอ่อนแล้วก็ต้องหยุดเลยครับผมถ้าลูกนี้ก็ชาร์จ 4-5 ชั่วโมงเนาะเอาทิ้งไว้กลางคืนก็ได้กลางวันแล้วก็เอาใส่กล่องใส่ขวดใหญ่ๆก็ได้อันนี้มันเล็กไปไว้ในสนามนะฮะโอเคนะครับผม โอเคได้จัดส่งให้เลยครับผมสนใจรุ่นไหนก็ทักนะฮะนะครับผม ที่ร้านบีกันพะเยานะครับ ครับสวัสดีครับก็ลืมไปนะ <laughs> พอดีรีบ พยายามจะรีบแพ็คอะไรส่งอะไรก็ประมาณนี้ตอนนี้คูปองให้ลูกค้า1ใบนะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้เรามีชื่อที่อยู่หมดนะฮะถ้าจับรางวัลได้นะฮะที่1ที่2 3ก็แล้วแต่นะฮะเราให้นะครับผมโอเคนะฮะนี่ก็ให้ลูกค้าไป1ใบนะครับแล้วก็มี3โปรได้รับ3โปรนะครับโปรแรกก็ได้รับคูปองนะโปร2ได้รับส่วนลดนะฮะลดให้ลูกค้าไปแล้วแล้วก็โปร3สะสมแต้มแล้วลูกค้าที่ซื้อไปครบ10ท่านก็ได้แลกของรางวัลฟรีนะครับเราแจกจริงนะฮะจริงครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ <laughs> ลืม ขออภัยด้วยชอบลืมโอเคครับสวัสดีครับ